สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่3ข้อ1ถึงข้อที่12นะครับผมอยากจะให้หัวข้อว่าชีวิตที่เปี่ยมด้วยพระพร ในพระคัมภีร์สดุดีบท1 2 3ก็มาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของคำว่าปัญญา พระคัมภีร์บันทึกบอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเรา เพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปียืนยาวและอำนวยความสุขสมบูรณ์แก่เจ้าข้อ9บอกว่าจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของตนด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้นของเจ้าแล้วยุ้งฉางของเจ้าจะเต็มไปด้วยความอุดมและบ่อเก็บของเจ้าจะล้นด้วยเหล้าองุ่น จากพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะ เห็นพระพรมากมาย4ประการด้วยกันครับพระพรที่มีชีวิตยืนยาวในข้อ2พระพรที่ชีวิตราบรื่นในข้อ6พระพรที่เต็มไปด้วยความสุขในข้อ8พระพรที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งในข้อ10ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็น เหมือนกับคำสัญญาของพระเจ้าในสมัยพระคัมภีร์เดิมที่จะให้นะครับมักจะเป็นแบบนี้แต่ขณะเดียวกันมันมีข้อแม้10ข้อด้วยกันครับซึ่งเราจะไปแบบเร็วๆมากอันที่1ก็คืออยู่ในข้อ1นะครับบอกว่าอย่าลืมคำสอนพระคัมภีร์บอกอย่าลืมคำสอนนะครับแต่ขณะเดียวกันให้ใคร่ครวญบัญญัติของพระเจ้าอันที่2ดำเนินชีวิตด้วยความรักซึ่งพระคัมภีร์ได้บันทึกในตอนนี้บอกอย่าให้ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้าคำว่าความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์นั้นเมื่อนำสองคำนี้ในภาษาเดิมเนี่ยมารวมเข้าด้วยกันมันจะเน้นถึงความกรุณาแท้หรือความรักที่สัตย์ซื่อดังนั้นเองพระเจ้าบอกว่าเมื่อมีคำสอน จงดำเนินชีวิต บนคำสอนนั้นด้วยความรักและเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับรักต่อพระเจ้ารักเพื่อนบ้านมารักตนเองพรก็จะเกิดขึ้นกับเราอันที่3ก็คือพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าเจ้าจงหาความพอใจและชื่อเสียงดีในพระเนตรของพระเจ้าซึ่งหมายถึงเราต้องมีเป้าหมายทำดีที่สุดนะครับ เราจะเปลี่ยนพระพรไม่ได้ถ้าเราไม่ทำดีที่สุดอันที่4เราต้องวางใจพระเจ้า ในข้อที่4เนี่ยในจากพระคัมภีร์ในข้อที่5บอกว่าจงวางใจพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าคำว่าสุดใจหมายถึงอะไรครับหมายคำว่าวางใจเป็นการที่เรามอบตัวเองไว้ภายใต้การคุ้มครองของพระเจ้าโดยสิ้นเชิงนะครับไม่ใช่พึ่งพาเพียงบางเรื่อง อันที่5ก็คือไม่พึ่งพาความรอบรู้ของตนเองคนเรามีปัญญาครับและหลายคนชอบใช้ปัญญาของตัวเองก่อนพระเจ้าเราจะไม่พึ่งวิธีการที่เราเรียนรู้หรือเราเคยเห็นแต่ทุกเรื่องที่เราเรียนรู้หรือเคยเห็นเราต้องมอบไว้กับพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะใช้ตามพระทัยของพระองค์อันที่6ก็คืออย่าคิดว่าตัวเองฉลาด ความเหตุไรพระคัมภีร์จึงกล่าวอย่างนี้ครับเพราะว่าคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดหมายถึงคนหยิ่งยโสมีคนหนึ่งพูดไว้อย่างน่าฟังนะครับเขาบอกว่าไม่มีคนฉลาดจริงๆคนไหนที่หยิ่งยโส ก็หมายความว่าคนฉลาดจริงๆเขาจะคิดว่าตัวเองไม่ได้ฉลาดนะครับ ประการที่ 7 คือยำเกรงพระเจ้า ซึ่งเราได้พูดไว้หลายครั้งนะครับความยำเกรงพระเจ้าคือการให้เกียรติพระเจ้า เสมือนหนึ่งพระองค์เนี่ยนะครับผู้ยิ่งใหญ่ประทับอยู่ต่อหน้าเรา ประการที่ 8 ก็คือหันจากความชั่วร้าย อันนี้เราแทบไม่ต้องพูดเลยครับคำว่าหันหลังจากความชั่วร้ายก็คือ เรารู้ว่าอะไรผิดเราจะไม่ทำประการที่ 9 ก็คือถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สิน เงินทองไม่ใช่ของเราครับเป็นของพระเจ้า และอย่าลืมนะครับสำหรับคริสเตียนเรารู้ว่าผลแรกที่จะให้กับพระเจ้า หรือ 10 ชักหนึ่งที่เราควรจะให้กับพระเจ้า ก็อย่าลืมซะนะครับ เพราะนั่นจะทำให้เราได้รับพรจากพระเจ้า ข้อสุดท้ายก็คืออย่าเบื่อต่อพระดำรัสของพระเจ้า เพราะในข้อ 11 12 บอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยอย่าดูหมิ่นดำรัสสอนของพระเจ้า หรืออย่าเบื่อหน่ายพระดำรัสของพระองค์ เพราะพระองค์ตักเตือนคนที่พระองค์ทรงรัก พระเจ้ารักใครพระองค์เตือนคนนั้น และอย่าลืมนะครับ พระเจ้าเตรียมพรชีวิตยืนยาว ชีวิตราบรื่นความสุขความมั่งคั่ง ให้กับเรามากมาย เพียงแต่เราต้องมีข้อแม้ครับ อย่าลืมคำสอนดำเนินชีวิตด้วยความรัก มีเป้าหมายทำดีที่สุด วางใจพระเจ้า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ตนเอง อย่าคิดว่าตัวเองฉลาดยำเกรงพระเจ้า หันจากความชั่ว ถวายเกียรติพระเจ้าด้วยเงินทองของเรา และอย่าเบื่อหน่ายการตีสอนของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ